ข้าวปลาสลิดั
สวัสดีคร บ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้
อ่าสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน
<laughs> บ่ไอ้
กินข้าวกับไข่
<laughs> มีคนถามมาหลายยายเป็นไงตั้งแต่ลิตนยาย <laughs> อีหลาหน่อยบ่อยู่คือสิเป็นได้คิดฮอดคักแท้
กินข้าวกับไข่พี่น้องเอ้ย
บ่าวนอนนามาเล่นกับยายหน่อยเด้อนี่นี่นี่น้องไอ้ไอ้น้องโจครับน้องโจเนี่ยฝากปลามาให้ ยายเนาะปลาปลาคอปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียวฝากมาให้ยาย ก็เลยเขามาเบิ่งมาแยงยายนำแล้วก็เขาก็มาจากออฟฟิศแหละพี่น้องเพิ่นก็
อ่ะ
เฮ็ด
ขอบคุณเพิ่นกันเด้อขอบคุณค่ะที่เพิ่นฝากข้าวโพดมาให้
อ่า อืมข้าวโพด
อืม จนว่าสิได้เฮ็ดแนวบ่ฮู้จักจักไผ้
ไผล่ะ ไผล่ะ โอ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ติ
แต่ว่าที่ฝากมาให้ก็ขอบคุณไปยังเจ้าของข้าว่โพด
นี นี่เห็นนะ
อืมต้ม ปอกออกต้มใส่น้ำตาลต้มเบิดฝักก็แซ่บอยู่ดอก
อืม อืม
ซุ่มหนึ่งแบ่งมาเฮ็ดแนว
อืม
แนวนี้มันแซ่บ ข้าวโพดพันธุ์นี่มันแซ่บก็เลยเอาไว้เฮ็ดแนว
โทรไปหาอยู่บ่โทรไปหา ไอ้ เหลนน้อยอยู่บ่หึ
บ่โทษเคลียร์เบิ่งซื่อ
เคลียร์เบิ่งซื่อๆบ่โทรไปติ
อืม
<laughs> เอ้ยมื้อใดล่ะสิมาคิดว่า
สี่สิบแปด
ฮะสิบแปด
สิบแปดอืม
สิบแปดสิบแปดสิบแปดมื้อนี้
คันคันว่าข่อยบ่
โอ้สองมื้อสองมื้อเนาะ
คัน คันว่าบ่เสียข่อยก็เสียเบิ่งด้วยไอ้รุ่นมันว่า
<laughs> เพิ่นว่าไอ้นี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นออกงานออกงานเนาะ <laughs> ยายเลยว่าหาเรื่องเอาเอาหลานน้อยไปบ่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นรับงานไว้นะเพิ่นรับงานครอบครัวไว้นะพี่น้อง
อืม มันหาเรื่องบ่
<laughs>
ลูกข่อยได้ล่ะลูกข่อยก็ทางแม่มันได้เรียนกูเลี้ยงนี่วะ
<laughs> คิดฮอดนั่นล่ะพี่น้องคิดฮอด
เถียงกันมื้อนั้นนะมื้อแม่เพิ่นสิไปแม่นบ่
อืม เออนั่งนั่งกินข้าวเพิ่นเพิ่นไปนั่งเว้าให้ฟังอยู่
เออ
<laughs>
เห็นป่ะ
เพิ่นก็นั่งหัวว่าซั่นโอ๊ยแม่นแล้วก็คิดฮอดเนาะ <laughs>
อันลูก อัน ลูกไผอันลูกข่อยได้ล่ะว่าซั่นกูบ่ให้เอาไปแม่ว่าเนาะพ่อใหญ่ก็ว่าบ่ให้เอาไปนะ แม่ว่าอย่าเอาไปลูกมันใหญ่แลนหันกูก็บ่ว่าดอกมันน้อยแม่ว่าเนาะ ลูกข่อยได้ล่ะว่าซั่นลูกข่อยเอาสร้างแม่มันเดี๋ยวกูเลี้ยงอยู่นี่แม่ นี่ไงว่า
ก็เข้าไปเบิ่งว่า
บ่แซ่บดอกพี่น้องเอ้ยเขากับไข่เนาะ
กินกับไข่
อือ
กินกับไข่
ถ้าหรอก เขาไม่หมกเออ
ซุมื้อนี้ก็กินบ่แซ่บ
เขาไม่หมกบ่
หือ
เขาไม่หมกแซ่บเลยไง
อืม
อ๋อว่านี่
ไอ้โอ้
เขาอีอีจอยเขามาหาเจอเขาอ๋อ
อ๋อเห็นเห็นไปเข้าไปปลูกดอกไม้อยู่
อืม
เห็นไปปลูกดอกไม้เต็มเบิด
อืม
ตอนนี้ก็มื้อเช้านี่ก็ไปคุยกับไอ้ ไอ้พระอาจารย์น่ะเพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่ต่อเติมออฟฟิศอยู่
อืม
ไอ้ มาเฮ็ดหม้องเก็บของเพิ่มอะนะ ไอ้หม้องจอดรถก็เฮ็ดเป็นห้องเก็บของ
อืม
เพราะว่า
ห้องห้องจอดรถนี่เห็นหมองเก็บของหมดแล้ว
เออเสริมอีกสองห้องแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหม้องบังแดดด้านข้างมั้งหม้องแดด เพราะว่ามันก็ปล่อยโล่งมันเฮ็ดหลังคาให้มันน่ะนะ คันปล่อยปล่อยโล่งรถจอดมันก็แดดคือเก่ามื้อวานก็ มื้อวานก็ไปถอย Fortuner เข้าไอ้ไปจอดข้างในให้นะ เพราะว่าไอ้ป๊อกกี้ขี่มาสิไปส่งพยาบาลนะ
อืม
ก็เอาขึ้นมาในบ้านมื้อวานเนี่ยมัน มันกลุ่มเปิดไอ้นี่บ่ได้ เปิดประตู ไอ้
รีโมทตายบ่
บ่แม่นไอ้
อีหยังมันเป็นบอกเนี่ยเอา
ไปไป ไปล็อกไปล็อกอันนั้นนะ ไปล็อกอันนี้ไปเปิดล็อกอ้าไว้นะ เพราะว่าคันเปิดตัวนั้นไว้มันก็สิมันก็สิคือคือล็อกไว้ให้มันเปิดเปิดไปตลอดนะ ถ้าปิดเข้ามันก็ยังสิ ก็ยังสิเลื่อนเข้ารีโมทได้
อาแก้ไขพบได้บ่
เออได้แล้วผมบอกไอ้นี่แล้วไอ้
หืม
ไอ้ ไอ้น้องไอ้อันนี้ทัศนีมันนี่แหละมันว่าทัศนีไอ้ ละไอ้ออกบ่ได้ว่า <laughs> มันเปิดบ่ออกว่าซั่นว่าสิไปซื้อกับข้าวก็เปิดบ่ได้ว่าซั่น
อีอีแบบจะนี่มันหันบ่
เออก็ไอ้นี่ไอ้ กับไอ้
อีเฟิร์น
ระระดา ไอ้ แพ็กเสื้อนะแพ็กเสื้อให้พยาบาลนะ เป็นไอ้เสื้อให้
เสียนาฬิกาบ่
แพรวเออเสื้อไหล่นะเพิ่นเพิ่นสั่งมาลูกค้ามันเพิ่นสั่งก็ให้ไอ้ทัศนีกับไอ้ระดาส่งให้นะ
อืม อืม
ส่งรับออเดอร์ให้เสื้อตอนนี้ก็เสื้อเข้ามาหลายพี่น้องใครสนใจเสื้อก็งามๆไปเต้นหน้าร้านก็
อืม
สั่งทักไป add ไลน์เข้ามาได้เด้อครับอยู่ในเพจนะครับ add ไลน์ใครอยากได้เสื้องามๆครับ ตอนนี้ก็บักหลายครับ ตอนนี้ล็อตแรกจนสิเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นสั่งล็อตใหม่มาอีกล่ะ เสื้อ ก็ ทักทักกันเข้ามาพี่น้องทักกันเข้ามาเพิ่นเพราะว่าหางเทียทักก่อนก็ได้ก่อนนี่ ผู้หาลางคน
ขนมหมก
นี่หมกยาย ขนมหมกเพิ่นเห็น
อืมงามอยู่แซ่บอยู่
เดี๋ยวก็มาแหละเดี๋ยว <laughs> เหรียญก็มาเดี๋ยว <laughs> ไอ้
เทียบมันแก๊กเด็กของเจ้าแก้วมาให้เบิ่ง
หืมแม่นแต่มันชั่วไอ้คุยกับว่าแจ๋วไอ้คุยในแชทนะโอ้ยคิดฮอด
มันขึ้น
<laughs> ไปนำบ่เฮาว่าซั่น
<laughs> นะ เป็นเราก็พอคุณ ห่อแก้แก้ดูก็พอ
<laughs> โอ้ยร้อนเนาะร้อนพี่น้องนี่ ร้อนแดดร้อน
มันในห้องมันบ่ฮ้อน
อืม มันเดี๋ยวมัน
คือคือหนาว
ใกล้หลังคาเนาะมันใกล้หลังคาเดี๋ยวมันร้อน
อยู่ในห้องมันฮ้อน โอ้มันหนาว
เพิ่น
มันเป็นแต่ดูมันหนาว
อันนี้ก็พอแล้วก็ขอบคุณน้องโจก่อนเด้อครับเอามาให้ยาย
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อตัวเด้อ
ป้า เดี๋ยว
แล้วสิตาก็ทาแกงน่ะ มันละลายซะ
ก็ไผอุไผอยากอุดหนุนไอ้น้องโจก็ทักไปที่เพจน้องโจเด้อครับปลาปลาแดดเดียวครับผมปลาแซ่บ
หาเดี๋ยวเดียว
ปลาแดดเดียวปลาค่อปลาสลิด หลายอย่างพุงปลาครับพี่น้องก็
เอาโคตรแบบ
สั่งน้องไปครับ ไอ้พ่อเพิ่นขายเนาะ
อืม
พ่อเพิ่นขาย ก็ อยู่พุ่นละอยู่บ้านเพิ่นพุ่นละพี่น้องใครสนใจก็ทักเข้าไปสั่งกับน้องนั่นได้ครับ แล้วก็ผู้ใดที่ถามหาน้องตุ้ยเดี๋ยวน้องตุ้ยก็สิมามั้งครับมื้อนี้
มือนี่ละ
มื้อนี้มื้อนี้ก็สิสอดเพราะว่า ไอ้ นางก็มาเคลียร์งานนางอยู่ แต่ว่าก็ไอ้ ก็คิดว่าเด้อพี่น้องดีใจเติบเพิ่นว่าเพิ่นไอ้นี่ได้ฟังเพิ่นได้เมียนะเฮาก็เฮาก็ได้ว่างเพิ่นเฮาก็ได้กลับบ้านนะ
จัก อืมเขาก็กลับบ้าน
บ่ได้ <laughs> บ่ได้กลับโดนละ กินแล้วบ่น้ำมันซื้อมาอีกบ่มัน
ซื้อมาเลย ไม่ได้ซื้อยากเอาไปหนึ่งโลปุ่น
เที่ยวบ่มาขายไข่มดแดงบ่นี่
บอกบอกเขามาขายไงสิซื้อ
<laughs> กินครับ
ซื้อมันสามร้อยหมื่น
เฮ็ดหยังกินล่ะ
เอาก้อยให้ลูกแล้วเนาะ
โอ้ <laughs> โหก้อย
ก้อยให้หมอลำ
ไอ้เพิ่นว่านึกว่ามันสิไอ้เห็นไอ้ป้าแจ๋วว่าสิไอ้ทอดใส่ไข่นั่นนะ
ตอนดู เขาก้อยสองไข่เขาก้อยสองหมก
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วไปไส
ยะโส
ซื้ออะไรบ่ซื้อของบ่
อือฮึให้บอกสร้างไปซื้อเอง
โอ้
แล้วนี่ อัน
ว่าสินี่อยู่ว่าสิว่าสิมาหาพยาบาลอยู่ ให้เพิ่นเบิ่งไอ้นี่ให้นะเบิ่งมื้อเบิ่งมื้อเฮ็ดเสาขึ้นเสานะ หามื้อดีนะ ว่าสิยกมุงไว้ก่อนนะ
บ่
เออ คิดว่าจั่งซั้นคุยกับไอ้ ไอ้ยายทาลีไว้นั่นล่ะว่าเดี๋ยวมันแล้วเวียกนี่ก่อนนะ แล้วเวียกนี่ก่อนก็อย่างน้อยก็ ยกมุงไว้เพิ่นว่า พุ
ยกมือไว้อัน มื้อนี้ทำงาน มื้อนี้ก็ได้เงินสี่พันบ่สามพัน ก็ไปซื้อรถอิฐมากกว่าสามพันสามพันบาท
อืม ก็ก็สิค่อยสร้างค่อย
นี่นี่จ้ะนี่กำแพงนี่
ค่อยสร้างค่อยแปลงไปจั่งซั้นล่ะ
กำ กำแพง ลงทุนสามพัน
เพิ่นว่าค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะเรือนเนาะมันจั่งบ่ฟ้าวเนาะ
หาได้อืม หาได้ เอามาใส่ หาได้ซื้อมาใส่หาได้ซื้อมาใส่แล้วเป็นกำแพงอยู่เด้
อืม อืมก็ก็
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านมีเงินสดซื้อกำแพงนี่นี่กำแพงอยู่นี่
ก็สิ ก็ ก็สิเอาก็สิเอาเฮ็ดคืออย่างยายว่านั่นล่ะเพราะ
เงินบ่สดเด้ อืม
เรือนเรือนผู้เฒ่าหลายคนเพิ่นก็เว้านำเนาะว่าค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะมันจั่งบ่ร้อนเพิ่นว่า
อืม ก็เฮ็ดไป
ก็สิก็สิเฮ็ดค่อยค่อยคือยายบอกก็
อืม
เฮ็ดเฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยไปล่ะพี่น้องมันจั่งสมความผู้เฒ่าเว้า
บ้าน อืม พอจะไปส่งหนังสือตะกี้เอาน้ำหมักลอยไปขาย แต่กำไรเจ็ดพันก็ซื้อมาเจ็ดพันเอาทรายมาลงรถสิบล้อหนึ่งรถ
ค่อย อืมค่อยเฮ็ดไปนะ
บ้านเขาก็ซื้อแต่กี้มันหินบ่แพงเนาะ
อืมแม่นอยู่แต่กี้
อืมหินบ่แพง ก็ได้บ่ได้ก็ซื้อมาใส่ซื้อได้มาใส่หล่นแล้วดู
อืม
หล่นเดียนเกิดจังแล้วอีหาได้เท่าเล็กเท่าน้อยเด้นี่บ่มีเงินสดเฮ็ดได้นี่เอออยู่ตรงจะเงินสด
ก็ก็อืม
อืม
ก็ก็สิเฮ็ดคือจั่งว่านั่นล่ะก็ค่อยเฮ็ดไปแต่ได้
อืมอืม
ได้นี่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ด
เฮาได้เฮาก็ซื้อมากองไว้อีกซื้อมาตีกันไว้บัดนี้
อืม
ปลาได้จัก สองร้อยมันบ่ทันเฮาก็ต้องให้ไปตามเงินเฮามันก็แล้วคือเก่าลูกเรียบร้อยนี่กำแพงผู้ใหญ่บ้านนี่ เสาเท่าใดผู้ร้อยกว่าอืมเท่าใดล่ะ
แล้วเรือนมันจั่งบ่ร้อนเนาะเพิ่นว่า
อืมอืม
เฮ็ดปึ๊บปั๊บเที่ยเดียวว่าเรือนร้อนว่าซั้นเพิ่นว่าเห็นผู้เฒ่าว่า ก็เออก็
หือเดือนสี่นี่มันเท่าใด มันสิมันสิจะคำเพ่งหรือบ่
ก็ มื้อนี้มันมันเข้าเดือนสี่แล้วบ่
หือ
มันเข้าเดือนสี่แล้วบ่
เดือนสี่แล้ว คันมีเดือนสี่ไปจะปลูกได้เดือนหกจังปลูก คันสั้นก็
เดินไปไป
หามือหามือจะจอน
ไอ้ขึ้นเสาไว้ซื่อซื่อ
เออ
เขาเอิ้นหยังเกาะ ไอ้
ยกเสาเนี่ยเสาขวน
โยเออเสาแหกเสาขวัญจั่งซี้บ่จั่งซี้ก็ได้เนาะ
ถ้าได้เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยบ้าน
เออ
เขาจะได้โยกไว้ ว่าแต่เขาได้โยกไว้บ้านเขาอยากเฮ็ดมือได้เขาก็เฮ็ด
อืม
บ่นว่าโยกไว้เบิดปีเบิดชาติเด้
อืม
โยกไว้ถ้าเฮ็ดมือนั่นมือนี่นี่ล่ะ
เออก็
มือนี่มือนี่มือสันวันนี้เขาก็โยกไว้เสาแหกเสาขวนไว้
นี่ก็ว่าสิประมาณนั้นล่ะเฮ็ดสิประมาณนั้น
อืม มืออื่นมือฮื้อมีเงินก็ไปซื้อเหล็กมาให้เขาเฮ็ดหลังคา อ่า บ้านนี้ หาดีเขาก็ซื้อสังกะสีมามุงบ่เอาไว้โดนดอกเพราะว่าของเรามันเป็นเหล็กแม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮาสีสีแล้วเฮาบ่ต้องไปเฮาก็ต้องมุง มุงไว้บัดสำคัญบัดก่อนนี่บ่ยากนะลูก
แม่น
เพราะเฮาได้เงินเท่าใดเฮาก็แอมไปตามส่วนมันโลด
ค่อยเฮ็ดไปล่ะเนาะ
อืมแต่ว่าเผลอให้ได้มุงเด้ ยกเหล็กไว้ซื้อบ่เอาเขาสิเมียน
เออมุงมุงมุงก็สิประมาณนั้นล่ะก็ยกมุงอะนะ
อืมอืม อืม
สิประมาณนั้นล่ะก็สิได้อยู่
ยกมุงไว้แต่มื้อนี้มื้อสันวันนี้เฮาส่งเอาเสาแหงเสาขวนมาลงเลยให้สร้างไปเฮ็ดโลด
อืม อืม
เอามันเท่าใดแล้วมันจะกัน โทรเอิ้นถามพ่อใหญ่อูเด้อ
เออเออสิถามเลานั่นล่ะ
พ่อใหญ่สู่ขวนบ้านเฮาน่ะบ้านน้ำจางนี่ล่ะ
เออผู้ผู้เดียวล่ะเพิ่นก็ถามถามแต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
พี่เล็กก็มึงบ่
มีแต่ถามพยาบาลนี่ล่ะพยาบาลเดี๋ยวเลาบอก
อืม ถามพยาบาลแล้วถามเบิ่ง เรียนข่อยก็สร้างแม่มันว่าแต่มือดีเฮายกเลย
อืม
เฮายกเลยแต่ว่าเดือนหายกบ่ได้ เฮายกเลยบ้านเดือนหาเฮาก็เฮ็ดได้คือเก่าบ้าน
อืม
เฮายกแล้วเฮาต้องเฮ็ดได้เบิดทุกเดือน
ขอแต่ว่าขอขอแต่ว่ายกไว้ก่อนน่ะเนาะ
เฮาจะให้ได้ยกในเดือนสี่ไว้ เดือนหาเฮ็ดก็เป็นหยังบัดเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซื้อเหล็กซื้อหยังไว้เขาเฮ็ดโครงหลังคา มาทาสีทาหยังไว้ เขาก็เฮ็ดเป็นโครงยกขึ้นละบาด ยกขึ้นแล้วเขาก็จังซื้อเอามามุงไว้ถ้าบ่มุงบ่ได้ เขาก็ต้องมุงไว้ บาดนี้อิฐนี่บ่สำคัญบาดนี้ เขาได้ซ้ำใดเขาก็ซื้อมาเขาได้ซ้ำใดเขาก็ซื้อมานะ แบบว่า มันสิดีขึ้นบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเพราะว่าเราหาซุมื้อนะเงิน เราก็ต้องเอามาปรับปรุงให้มัน หรือสิเร็วหรือสิช้าก็สร้างหัวมันหั่นนะอืม
อื ม
ขอให้ได้ให้ได้มุ่งไว้ การก่อการนี่ก็ มันได้เฮาได้พอสมควร ได้เท่าใดเฮาก็ซื้อมาไว้ซื้อมาไว้
เอาจั่งใดพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
อืมเอาจำนี้ก่อนอืม
<laughs> ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ถามข่าวถามคราวยายมาหลายก็
อืม
มา
อืม
ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะจั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามฟ้าวกดให้ ครบ สามหมื่นไวๆเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับยายสวัสดีครับแน่
อ่าสวัสดีค่ะ
<laughs>